โอเค สวัสดีนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องของผมนะครับ แล้วก็กลับมากับเกม Gundam Battle Mobile อีกแล้วนะฮะ ถามว่าทำไมถึงกลับมาเล่นตอนนี้และตอนก่อนหน้านี้หายไปไหนมา ก็เหมือนที่บอกครับผมเน็ตแม่งกากนะฮะ ตอนนี้มันกลับมาดีแล้วผมก็โอเคมากนะครับ แล้วตอนนี้รู้สึกว่าตั้งแต่ patch นี้อัพเข้ามานะครับ มีหลายอย่างที่เปลี่ยนเข้ามาเนาะ อย่างช่วงพวกกราฟิกอะไรแบบนี้ ดูสวยขึ้นนะครับผม ซึ่งทำให้หลายเครื่องของบางคนอ่ะที่เขาเขาเล่นมาตั้งนานอาจจะต้องไปซื้อเครื่องใหม่เลยก็มีนะครับ แต่ผมโชคดีที่ไม่ต้องซื้อเครื่องใหม่นะฮะ แล้วก็ไม่นานมานี้ผมได้ตัวของเพชรอะไรไม่รู้โผล่มานะครับ เพราะว่าใกล้อีเวนต์ปีใหม่แล้วถูกไหมล่ะ ดังนั้นนะครับผมก่อนที่เราจะไปทำตัวนี้ ผมอยากให้ทุกคนนะครับผมมาดูความโชคดีของผมก่อนเว้ย มาสองครั้งใช่ปะจัดไปดิ ผมคิดว่าผมมันก็ Miracle Man อยู่แหละ เปิดเดี๋ยวนะ ผมใช้ตั๋วฟรีก่อน ผมไม่อยากเสียสิบฟรีวะ แล้วก็กดออกเพื่อเอาเลิกเอาชัย master master เข้าแล้วเหรอ เจ๋งว่ะ มา เราจะกดในเลขศูนย์นะครับ สี่สิบ จัดไปดิ มา ผมว่ามันต้องได้ตัวดีบ้างแหละ เฮ้ย <laughs> ไม่เป็นไร เป็นการล้างอันนี้ไง เออ เป็นเปิดแบบ เอ้ย นี่เปิดทีเผลอ ผมว่าได้ ผมว่าได้ อือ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 เอ้ย Happy Christmas มานะครับผมในกันดั้มที่เราจะทำในวันนี้นะครับ ผมบอกได้เลยว่าเป็นตัวหนึ่งที่มีอิทธิพลกับผมมากเลยคือทำให้ผมรู้ว่าแนวเพลงที่ตัวเองจะฟังคือแนวเพลงอะไร ไม่ได้เบียวนะเว้ย แต่จริงๆผมแอบฟังเพลงแนวนี้มานานละ ก็คือตัวของ Full Armor Gundam นะฮะ โดยคนขับนะครับ ก็คือตัวของ อี โอ Framing นั่นเองนะครับ คือในภาคนี้นะครับผมผมบอกได้เลยเป็นภาคที่เก่ามากๆ แต่หลายๆอย่างของภาคนี้แม่งมีเสน่ห์มากเลย ไม่ไม่เอามือทาบอกได้เลยอ่ะ ผมรู้สึกว่าภาคนี้แม่งเจ๋งว่ะ แนวคิดแม่งอะไรวะสุดๆเลยอ่ะ ทุกการกระทำของมันนะครับผม มันแบบดูฉีก มันดูเวอร์ มันดูสนุก และอีกอย่างหนึ่งผมชอบความที่ว่าเขาเอาเพลงแจ๊สอะมาเป็นเพลงทำนองในการดำเนินเนื้อเรื่องต่างๆ
体力が強化されましたわ。
ผมไม่เคยคิดเลยเว้ยว่าเพลงแจ๊สจะเอามาทำอะไรแบบนี้ได้ แม่งว้าวมากเลยอ่ะ นะครับผมโดยตัวของกันดั้ม ด้วย Full Armor Gundam นะครับ เราสามารถเปิดได้จากกาชาเพชรแดงนะครับ หรือว่าถ้าอยากจะเล่นฟรีอ่ะ เราสามารถไปเล่นในตัวของเซิร์ฟเกาหลีได้นะครับ มันจะมี quest ที่แจกอยู่นะครับ มา ทีนี้เรามาดูวิธีเล่นดีกว่า มา ทีนี้อยู่ในหน้าจอนี้นะครับผม เราจะเรียกได้ว่าตัวของ Gundam Full Armor Gundam นะครับ จะมีสาม combo ด้วยกันนะครับ เรามาดูคร่าวๆก่อนนะครับ skill ที่หนึ่งนะครับผมก็จะเป็นการปล่อยโคตรพ่อโคตรแม่ missile ออกไปนะครับ ก็ถ้าเป็น combo อ่าเป็นแบบนี้เลยนะครับ
戦いになるんですよ。攻め込まれる前に出て、
ทีนี้
少しでも有利な状況を。
skill สองของมันนะครับผม ถ้าด้านหลัง จะเป็นการปล่อย missile ออกไปในทางตรงนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นหัวใจหลักของตัว Full Armor Gundam เลยนะครับ ก็คือโคตรพ่อโคตรแม่ shield อย่างนี้นะฮะ จะเอาโล่สี่อันนะครับผมมาทำการป้องกันเว้ย แล้วผมชอบร่างตอนร่างใช้ร่างนี้เลยนะครับ ก็คือมันจะมีการยิงโคตรพ่อโคตรแม่ missile จาก skill ที่หนึ่งอ่ะออกไปเป็น skill ติดตามนะครับ แล้วมันใช้ขัดดีมากเลย ทีนี้เรามาดูในส่วนของ
あれが
combo ดีกว่า
敵。
ปึ๊บ นี่ก็คือจะกลับมาอยู่ในฟอร์มนี้นั่นเองนะครับ
前に出て、
อ่ะ อันนี้จะเป็น combo ของมันนะครับ
少しでも有利な状況を。
หลังจากที่เราเปลี่ยนมาอยู่ในฟอร์มนี้นะครับผมจะมี skill ใหม่เพิ่มเข้ามานะครับ ก็จะเป็นการยิง beam นะยิง beam จากตัวอาวุธที่พาดอยู่ข้างบนนะฮะไอ้ตรงไหล่ฝั่งไหล่ ถ้าด้านหลังก็เป็นการยิง beam ใหญ่ออกไปนะครับในระยะสั้น
勝敗を決めるのはスピードです。
เออ combo จะเป็นแบบนี้นะครับผม
敵の増援に包囲される前に行きます。
ทีนี้เรามาดูท่าฟันดีกว่านะครับ
敵の増援に包囲される前に行きます。
นี่แน่ นี่จะเป็นท่าฟันปกตินะครับ
戦闘配備って
ถ้าไปทางซ้ายอ่ะ
戦いになるんですよ。
อ่ะ เหมือนกันนะครับ
戦闘配備って
ถ้า บูทเข้ามา
戦いになるんですよ。
อ่าจะเป็นการเอาโล่กระแทกนะฮะ
どうやら最後まで剣を収めるつもりはないのですわね。
แล้วทีนี้เรามาดู ยังมีอะไรอีก ถ้าด้านหลังอ่ะ ด้านหลังก็เป็นการถอยแล้วก็ยิงโคตรพ่อโคตรแม่ missile ออกไปนะครับ
あれが
ไหน ทีนี้เรากลับมาในร่างนี้ ร่างนี้ก็จะมีอีกนะครับผม ก็คือถ้าเราดันหลังอ่ะก็จะเป็นการยิง beam beam ใหญ่แบบระยะยาวออกไปเลย แล้วก็จะมีการแบบว่าเอาโล่พุ่งเข้าไปชนเว้ย ก็ไม่แคร์ damage หรอกนะ เป็นตัวแทงแล้วก็เป็นตัวยิงระยะไกลได้ดีมากๆเลยนะครับสำหรับตัวนี้
あれが
ทีนี้ถ้าไม่ตายนะครับผมจะมีท่าไม่ตายแบบเดียวนะครับ
敵。
ก็คือจะเป็นการยิงโคตรพ่อโคตรแม่ missile ออกไปนะครับ ทีนี้เราไปลง rank เลยดีกว่า เออไปลง rank ดีกว่า ทีนี้เรามาจัดทีมของเราดีกว่ามา เออเรามีนี่ Full Armor นะครับ เราอุ้ยเรามีเรามีเพื่อนรักเขาด้วย แล้วแล้วก็เอานี่ เอาตัวของกันดั้มอามูโรมาด้วย แล้วก็ แล้วก็ X กันดั้มมา ผมคิดว่าแค่นี้ก็เหลือๆแล้วไป let's go อาจัดมาดิ รอตั้งนาน ฉันจะเจอกับใครกันแน่ โอ้โหยมาดิวะ แล้วผมบอกเลยนะครับว่า ภาคนี้ผมชอบฉากแอคชั่นมากๆเลย ผมรู้สึกว่ามันมันมาจากภาคสายฟ้าใช่ไหมภาค Thunderbolt อะไรนั่นน่ะ ผมก็งงว่า เอ๊ะทำไมไอ้ Thunderbolt นี่มันคืออะไรวะทำไมมันต้องชื่อว่าสายฟ้าวะ หมายถึงเคลื่อนที่เร็วแบบสายฟ้าหรือเปล่า อ่ะมีส่วน แล้วก็มันจะมีช่วงที่แบบว่าฉากแอคชั่นอ่ะตอนสู้อ่ะแม่งมันมีมันมีสายฟ้าขี้เสือกอ่ะ แม่งมันจะฆ่ากันอยู่แล้วแต่ว่าแม่งมาเปี้ยงอ่ะมันเปี้ยงอะไรวะและทีเดียวตัวละครแม่งก็จะแบบเอา impact ละไอ้เหี้ยคนนึงแม่งก็โดนสายฟ้าช่วยอีกคนนึงแม่งก็โดนสายฟ้าช่วย แม่งกลายเป็นว่าเอากันไม่ลงอ่ะผมโคตรชอบเลยอ่ะ ไม่อยากเชื่อเลยว่าแม่งจะมันได้ขนาดนั้นและอย่างหนึ่งนะครับตัวของ Full Armor Gundam อ่ะในซีรีส์นะเว้ยในซีรีส์มันสามารถ take off take off เกราะออกไปได้ผมไม่รู้ว่าถ้าตัวนี้ปรับขั้นสูงๆอ่ะมันสามารถ
勝敗を決めるのはスピード。
take off เกราะได้หรอ
敵の増援に包囲される前に行きます。
มาแต่ว่าตอนนี้ อืมอืมโอเคได้อยู่ไม่เป็นไรเรา ปั๊บ โคตรฟอร์ missile กันไม่ทันไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเรากลับมาเป็นร่างนี่ นี่แน่ไม่กลัวครับไม่กลัวครับยัด missile เอา missile เราโดนขัดหมดเลยแย่ละ เดี๋ยวก่อนเราต้องเล่นแบบมีสติเราต้องเล่นแบบมีสติ อืมเอาดิงัดกันไปเลยอ้าว สงสัยมันอัพมาเยอะมันซ้อมมาเยอะไม่เป็นไรเราเราใช้ กันดั้มของอามูโร่ได้ครับผมเพราะผมก็ซ้อมตัวนี้มาเหมือนกัน นี่แน่ไม่ใช่แกคนเดียวหรอกนะที่เล่นตัวอื่นเป็นน่ะ อืมมาดิวะเปรี้ยงเขาให้ โอ้โห ใช่แล้วผลที่ผมบอกมันสามารถ take off เกาะออกมาได้อะแล้วผมอยากเล่นร่างนั้นมากเลยอะผมอยากรู้มันมี skill อะไรซ่อนอยู่อะ แบบนี้ผมต้องใช้เพื่อนของเขา มาผมใช้เพื่อนของเขาละคนนี้จัดการได้แน่นอนผมว่าคนนี้จัดการได้ อืมผมว่าคนนี้จัดการได้ครับ โอ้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  เดี๋ยวเดี๋ยวเราเปลี่ยนตำแหน่งก่อนเปลี่ยนตำแหน่งก่อนโอ้โห แก้ทางอีกทีนึง X อ๋อ X อ๋อ X เฉยๆต้องเจอ X อืมแกคิดว่าแกเป็น X คนเดียวหรือไง ยิงไม่โดนก็ไม่ได้กลัวหรอกโว้ย อยากซ้อมมาอย่างดีโอ้โหจบ อุ้ยเราโดน อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดแปด จัดการนะโอ้ย อะ ตกใจ อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดแปด แต่มาเป็นหน้าแมว โอ้นี่เราอยู่กับตัวของ ชาอัสดับเบิลเลยเหรอวันนี้ถ้าเป็นในซีรีส์ที่ผมยอม ยอมอะไรดีว่ายอมโดนฮีทฮอกดีกว่า แต่ตอนนี้ผมได้ข่าวว่ามันอะไรนะมันมีดราม่าก่อนหน้านี้ใช่ไหมผมไม่ได้ตามนะอันนี้ผมไม่ชัวร์นะเห็นเขาบอกว่าเอาเขาจะเอาภาคของกันดั้ม Thunderbolt อะออกจากจักรวาล ยู ซี เหรอทำไมอะที่ผมรู้คร่าวๆนะคือเขาบอกว่าสเกลพลังมันเวอร์ เออผมไม่รู้มันเวอร์มันเวอร์ยังไงอะหรือมันเวอร์เพราะมีหลวงพี่อยู่ในนั้นเหรอหรือยังไง เอ้ยอย่าบอกนะว่าอย่าบอกนะว่าช้าหลุดนะไม่เป็นไร ถ้าเป็นที่นี่แล้วก็ฉันก็ไม่ได้กลัวอะไรหรอก
勝敗を決めるのはスピードです。敵の増援に包囲される前に行きます。
เฮ้ยเฮ้ยเป็นป้องกันเป็นป้องกัน อ้าวเอาสิ ผมจะบอกอะไรให้นะครับว่าตัวของ Full Armor Gundam เป็นหุ่นระยะไกลนะฮะ อืมผมปล่อยปล่อย missile โอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่นี่ไม่กลัว ส่งโคตรพ่อโคตรแม่ missile ออกไปโอ้โหโดนกัดโดนกันหมดเลย เดี๋ยวก่อนยังไม่พอต้องปล่อยจะต้องปล่อยจากข้างบนต้องปล่อยจากข้างบนเราจะทำการ support ให้นะครับ โอเคเราเรากลับมาอยู่ในฟอร์มแรก อืม โอเคปล่อยโคตรพ่อโคตรแม่ missile ไป อืมเราจะบินตอดเอานะครับเพราะว่ากันดั้ม Full Armor เป็นหุ่นระยะไกลมันไม่ใช่หุ่นระยะสั้นโอ้โห เอาอะไรอะอะไรอะเฮ้ยไอตัวนี้อะไรอะเฮ้ยไม่กลัวโว้ย เอาเอาสิ โอ้โห เอ้ย คีระเหรอ โอ้ทำไมฉันถึงฆ่าแกไม่ได้โอ้ทำไมส่งเพื่อนเข้าไปส่งเพื่อนเข้าไป อืมโอ้โหติดตึกอะไรวะ โอ้โห อืมอืมเดี๋ยวไอตัวนั้นอยู่ไหน นี่แน่ส่งส่งลูกระเบิดไปที่หารไปส่งลูกระเบิดไปที่หารไป เอาอ้าว เฮ้ยนี่แน่เป็ดไปหนึ่ง นี่แน่ ปึ๊บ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  โอ้โหทำไมทำไมมีแต่ฝั่งมันที่ได้อะไรป้องกันตลอดเลย ทำไมโชคชะตาถึงขวาง เอาเอา repair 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 อาวุธ repair อาวุธ โอ้โอ้จุกจุกจุก เอาดิเอาดิ ไม่เคยกลัวเว้ย เอาสิ ผมคิดว่าผมสามารถล้มมันได้อ้าวตายอีกแล้ว มาโอ้แล้วเจอกับบอทโอ้ ดีใจจังเลย มา แกคิดว่าแกน่ะ
攻め込まれる前に出て、
สามารถโจมตีฉันด้วยทรัมเป็ตได้ไหมล่ะ
少しでも有利な状況を。
ผมจะมาพลิก โอ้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  หงุดหงิดที่ตัวเองไม่สามารถขยับได้ดังใจ อืมอืมระเบิดหมดเลยไม่สนแล้วจังหวะนี้ผมจะพลิก เอาเอาสิอยากแกอยากโดนหรอแกอยากโดนหรอเอาไปเลยโคตร missile เดี๋ยวเดี๋ยวเชงก่อนเชงก่อนโอเค แล้วก็ปล่อยโคตร missile ไป นี่แน่ได้ข่าวว่าตัวนั้นตัวนั้นนี่เก่งมากเลยนี่ในเกม ยู ซี Arc อะไรสักอย่าง เอ้ยไม่กลัวเว้ย นี่แน่ คือตัวนี้นะครับผมถ้าอยู่ในฟอร์มของโล่ใช่ไหมคือห้ามล้มเด็ดขาดนะเว้ยถ้าล้มแล้วก็เราจะเสียฟอร์มนี้ไปเลยนะฮะ เออมันจะทำให้หลุดหลุดฟอร์ม อย่างนี้ อืมเราต้องเข้าไปใกล้ๆเข้าไปยิงใกล้ๆเลยเดี๋ยวอันนั้นเล่นอะไร full armor เหรอเอ้ยไม่ใช่ full burst เฮ้ยยิง เอาเอาสิ เดี๋ยวก่อนจังหวะนี้ ทำไมฉันถึงฆ่าแกไม่ได้ล่ะฮะฉันขอคำตอบก่อนได้ไหม อืมเข้าไประยะประชิดนี่แหละ อืม ใครมันยิงขาดวะ โอ้โห บอทเล่นพี่ดอมเลยเออ อืม เอาไปดี เอาไปดี เอาสิ โอ้ อย่างนี้ต้องเจอ ต้องเจอตัวนี้หน่อย มาล่างปลดเกาะ บึ้ม ไปซะ หายไปหนึ่ง อืมอืมโอ้ลำ นี่แน่ นี่แน่ บินมาฟันจากข้างหลังเลยไง วู้ โคตรมัน มันก็ อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดแปด แหละ แต่มันไม่ใช่ อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดแปด ที่เราจะเล่นไง เก็ตปะ เอ้ย ผมได้ข่าวว่าตัวนี้มันเปลี่ยนมาอยู่ในอันนี้แล้วนี่ เม็ด เม็ดแดงนี่ใช่ไหม แปลกใจมากเลยที่ไอตัวนี้เปลี่ยนมาอยู่เม็ดแดง เดี๋ยวนะ เอา Full Armor กันดั้ม แล้วก็ X โอเค พอ ดูซิว่าจะเจอคู่แข่งแบบไหนกันน่ะ ฮะ ทำไมผมถึงเจอคีระหน้าใสได้ ผมกลัวจังเลยจะเป็นบอทเนี่ย ผมไม่อยากเจอบอทนะครับ โอเค เอาจัดมาดิ ไอ้หนุ่มนาราทีฟ จัดมา มา
ジャズが聞こえたら俺が来た合図だ。
勝敗を決めるのはスピードです。敵の増援に包囲される前に行きます。
อืม ประกบ ประกบ สวยนี่นี่ เรียบร้อย จริงๆแล้วท่านี้นะครับ จะแรงมากถ้าเราแบบว่าเอาไปยัดหน้าตรงๆอ่ะ มันโคตรแรงเลยนะเว้ย โอ้ แย่ละ หลุด อืม โคตรพ่อโคตรแม่มิสไซล์ยิงขัด หาเนินเอาไว้นะครับ หาเนินเอาไว้ เดี๋ยวก่อน เรากลับมาล่างนี้ก่อน เผื่อเอามายิงขัด super strike ของมัน โอเค ก็ปล่อยไปเรื่อยๆ จริงๆอ่ะ มันเล่นง่ายมากเลยนะตัวเนี้ย ก็แค่แบบปล่อย ปล่อย missile กลับไปแค่ทำยังไงก็ได้ให้รักษาฟอร์มนี้ไว้อ่ะ เอาสิ เอาสิ เหลือเท่าไหร่ ยัดหน้า ยัดหน้า เอ้ยไม่โดน โอ้โห เอา แกหันหลังให้ฉันอย่างนั้นเลยคิดถูกแล้วอย่างนั้นเลย อุ๊ยคิดถูกจริงมันคิดถูก นี่ผมมี missile เยอะผมมี missile เยอะตัวนี้ missile เยอะ สหพันธ์ให้ missile กูมาหมดแล้ว โอเคเดี๋ยวเรา cooldown ก่อนนะครับเรารอ cooldown อย่างใจเย็นนะ ทีนี้อีกฝั่งหนึ่งมันกำลังคำนวณแล้วมันจะใช้ตัวอะไรในการกำจัดผมดีแชมเปี้ยนเหรอ อาจัดไปดิไม่อยู่ใกล้ก็ไม่ได้น่ากลัวหรอกแชมเปี้ยนอะ ซะที่ไหนเรา เอาจังหวะนี้จังหวะคิดเหมือนกัน บินบินไปซะทีนี้ อย่าให้อย่าให้แชมเปี้ยนเข้าข้างหลังได้นะครับผมเพราะว่าแชมเปี้ยนเป็นตัวละครที่ล้วงได้ง่ายมาก นี่แน่ยิงปืนใหญ่ใส่ โอเคโอเค อ่าหมดหมด full burst เรียบร้อย เรียบร้อยทีนี้ รอรอแชมเปี้ยนนะครับจังหวะนี้แชมเปี้ยนจะพุ่งเข้ามาเอาบิด เอาแชมเปี้ยนโดนโคตรพ่อโคตรแม่ missile หน่อยเอา เอ้ยได้อยู่ได้อยู่
次はドイツだ。
วู้ มาทีนี้ตัวสุดท้ายนะครับผมในการ การเล่นในครั้งนี้เรียกเลือกตัวนั้นมาจริงเหรอโอเคไม่เป็นไรเราก็อย่า อย่ามั่นใจตัวเองเกิน โอเคมันเป็นหุ่นมันเป็นหุ่นระยะ ระยะ โอ้ระยะประชิด โอเค อืม ยิงโคตรโคตร missile ใส่เลยละกันทีนี้เราจะยัดหน้าด้วย missile มหา missile ของเรานะครับผม แล้วเราก็บินชนอีกรอบนึงแล้วก็ยิง beam ใหญ่ใส่นะฮะ โอเคโอเค นี่แน่โอเคเลยอีกนิดเดียว ลาขาด การป้องกันของฉันน่ะมันเหนือชั้นกว่าที่แกคิดอีกเพราะสหพันธ์ให้โล่ฉันตั้งสี่อันน่ะ เอามากันอะไรเยอะแยะวะ อันแน่ที่เล่นคนเดียวแม่งก็ยังชนะเลยทำไมผมเล่นสองสองแล้วผมไม่เห็นได้เรื่องเลยวะ โอเคผมว่าเราลองไป เล่นแรงอีกรอบหนึ่งดีกว่า
戦いは。
คือแบบ ผมอัพมาน้อยมากเลยอ่ะมันจะเวลสามสิบอยู่แล้วก็จริงแต่แบบมันนิดเดียวอ่ะมันดูตีไม่เข้ากับชาวบ้านเลยอ่ะ นะครับผมเฮ้ยโอ้โห เจอบอท ขึ้นเลย เลย ดับเบิล มาผมหวัง ผมจะได้เฉิดฉาย โปเกมอนที่ จัดคนไม่ซ้าย ไม่ถอดโล่มาหมุนเลยวะ เออเอาโล่แม่งมาแบบกระแทก วู้ฮู้ ในที่สุด ก็ชนะกับเขาสักที
戦いは終わりましたのね。
เหนื่อย